มันอาจจะไม่ค่อยโหดเท่าไหร่สำหรับผมผมว่านะ
ใช่แต่ว่าต้องเริ่มก่อนไง
เราต้องเริ่มจากอัน soft ๆใช่ไหมครับ
ใช่เพราะคุณไม่เคยเล่นมาก่อน
อ่าได้ได้ เอาผมลงไป เอาผมลง
โอ้ย
โอเคทุกคนเดี๋ยวต่อไปเราจะมาเล่น Raptor กัน
ใช่
โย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  แรปไง
ไม่ใช่คนละ
ไม่ใช่
ไม่ Raptor คนนี้ ไดโนเสาร์
เออ ถ้าลงง่ายมาก ทุกคนตอนนี้เราก็เล่น Raptor เป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเป็นไงบ้างพี่ลัน
สนุก
เอาซะหัวฟูเลย
ใจจอย
พี่แก้มผมร้อนมากเลยอ่ะ <laughs> ทำไมขำอย่างนั้นน่ะ ร้อนงี้ต้องทำไงพี่แก้มๆเออตรงไหนต้องไปที่เราหนาวกันแล้วไปแล้วหนึ่งสอง
ต้องไปหนาว
เฮ้ยถึงแล้ว
เฮ้ยที่ไหนอะ
หนาวเลยที่นี่ไหนพี่แก้ม
พรุ่งนี้ยังเล่นกันอยู่เหรอพูดต่อเนี่ย
รายการสดจาก阿拉斯ก้าค่ะ
อันนี้ก็จะคือจะโอนให้ออกเพื่อจับคู่กันเราจะแข่งกันว่าแบบคู่ไหนจะแบบว่าเป็นฝ่ายชนะ
ได้
ชนะไม่ได้อะไรนะชนะเฉยได้
ได้ความภูมิใจ
เออเออ
อยู่แล้วเรื่องความภูมิใจ
ไหวไหมฝั่งนี้
สบาย
สู้มาก
เดี๋ยวมาดูว่าใครจะได้อยู่ทีมไหน
ละน้อย
เริ่ม
ละน้อยอ๋อ อ่าเราคุณคุณแก้ม
คุณลิน
คุณแก้ม
คุณแก้ม
กับคุณแก้ม
แล้วฝั่งนู้นน่ะ คุณเกมคุณรัน คุณเฟิร์ส เอาแล้วนะคะรอบสองในการแข่งขันรอบนี้
พร้อมไหมทุกคน ไม่มีใครตอบผมเลย เลยได้เลยหนึ่งสองสามเฮ้ย
ไปเร็วคุณนอนขี้โกงวันนี้ไปเร็วมากำลังครับขี้โกง ไม่ได้โกง
ตั้งแต่เราต้องออกกันก่อนเพราะว่ากล้องมันหนาวกล้องมันเย็นมากแล้วแบบฝ้ามันขึ้น คงจะต้องเกลก่อนส่วน
ใช่
mission ของเราคง fail เพราะว่า
เพราะทุกคนมั่วไปหมดเลย
อีลุงตุงนางมากข้างในใครก็คือต้อง bye bye Snow Town
เดี๋ยว
โอ้
เหมือนเหมือนข้ามมิติมา
นี่เราข้ามมิติกันหรือเปล่าเนี่ย ไปกินข้าวกันก่อนครับผม
แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่เครื่องเล่นต่อไปฮะ
อ่าไปเจอกันครับ ตอนนี้ก็คือเบรกกินข้าวกันอยู่นะครับ
อืมลองติดแบนฮะ
ฮะไม่เห็น เฮ้ยพี่บุญกินเกลี้ยงดีนะพี่บุญ อ่าโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จแล้วแต่ว่าพี่บุญก็มีภารกิจจะต้องกลับบ้านก่อน งั้นไม่เป็นไรเอานนท์ก็กลับด้วยใช่ไหมอ่าโอเค
ใช่เพราะว่าโนนพี่บูดแล้วก็พี่ริมมีธุระ
พี่ริมอ่า
พี่แก้มด้วยบ๊ายบายค่ะ
ต่อไปก่อนนะทุกคนเฮ้ย
เออพี่แก้วเขากลับไม่ได้ไม่ได้ดึงเอาไว้จิกเอาไว้จิกหัว
มาพี่แก้มเป็นกระเป๋าตังค์ของพวกเรา
เอาไปไปกันต่อเลย
เอา
ไป ส่วนอันนี้ก็คือรถบัมป์ในตำนาน อยากบัมป์คนแล้วตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
สีฟ้าผมมาทางขวามือครับ
เมื่อกี้ก็คือ พี่แก้มขับหนีอย่างเดียวเลยอะ
เพราะว่าในเกมรถบัมป์คนที่ถูกชนน้อยที่สุดคือชนะไง
ทำไม โอเค
หรอ
ผมพยายามไล่ชนพี่แก้มอยู่อ่ะ
ใช่ เห็นฟอนคือหัวโยกนะ
เฟิร์สหน้าหลังปึ้งปัง
Five minutes later.
เราไปเล่นอะไรต่อไปครับเนี่ย เขาบอกว่าอันเนี้ยไม่เปียกสักเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะเปียกหรือไม่เปียก
สองสาม
เฮ้ อ่ะเริ่ม
ไป ไอ้ล่ะ
เปียกเล็กๆน้อยๆ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ยัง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  เฮ้ยพี่แก้วอย่ากรีดกลัว
Yeah, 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 yeah. Oh, yeah, yeah,
ไม่ไหว ไม่ทันแล้ว ก็คือก็คือ เราจะใส่ชุดนี้เดินทั่วดรีมเวิลด์ถูกไหม
ใช่
โอเคไปเจอกันครับผม โอเคฮะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่เอ้ย ไปต่อที่เฮอริเคนเลยนะครับผมฝากพี่แก้มฟังหน่อยครับ
เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเฟิร์สมันจะรอดหรือจะไม่รอด
ไม่ไหว
คนก็ไม่ได้ ไม่เป็นไรฮะ ตีราคาได้ ตอนนี้สิบสามท่านเอง ดูที่จะตี
วินาทีเสี่ยงตาย
โอ้ตายแล้ว
เมื่อกี้ตอน backward คือน่ากลัวมาก
ไม่ไหว บอกได้แค่ว่า ข้าวมันไก่หนึ่งหนึ่งที่เต็มๆเลยที่ออกมา ไม่ไหว เป็นไงบ้างพี่พี่
ดีสนุก
อ่ะ
สนุกมาก
สนุก
ขอบคุณที่ชวนมาด้วยนะคะ
ใช
อืม่โอเค
ขอบคุณใช่ขอบคุณที่ชวนมาแต่เมื่อเช้าพูดว่าอะไรนะมาคนเดียวนะบังเอิญเจอเอ้ย
บังเอิญเจอ แต่เราบัง
โป๊ะเวอร์
บังเอิญเจอแบบว่ามันวงการบันเทิง
เออใช่แต่ก็วันนี้ก็เห็นน้องสนุกคือจริงๆก่อนหน้านี้คุยแล้ว
ใช่ พวกเราเองก็เพิ่งรู้นะว่าเฟิร์สไม่เคยมาสวนสนุกเลย
แล้วเฟิร์สบอกว่าเฟิร์สไม่กล้าเล่นจริงๆอืม
ใช่
ครับ
First time ว่าอันไหนที่คิดว่า
สุด
ที่สุด
ของเป็นครั้งแรกวันนี้
สำหรับ FirstTime
อันไหนสุด
อืม
อันไหนสุดหรอ ผมกลัวคลิปที่ที่เราไม่ได้ถ่ายในฟุตฟุตนั้นเอ่อที่เอเลี่ยน
อ่า
อ่า เป็น ทรีดี เป็น feel ทรี ดี
อันนั้นเอเลี่ยนเอเลี่ยนเฟิร์สกลัวจริงเพราะมันมืดมันมันมองไม่เห็นไง
ใช่ มันหลอนสมองอะมันมืดไปหมดเลยอืมแล้วเราก็กรี๊ดพอเรากรี๊ดปุ๊บเด็กข้างหลังเราก็ร้องไห้เลย
ตกใจ
ถ้าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม เอาไว้เดี๋ยว อี พี ต่อไปมาดูกันว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อ แล้ว First Time เนี่ยจะไปทำอะไรกันต่อที่ไหนทำอะไร
ใช่ เออ
โอเค ไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
บาย วู้